ปุ๋ยยูเรียชนิดน้ำตราม้าคู่ สูตร 2600 เพิ่มผลผลิตคูณ 2 ปุ๋ยยูเรียชนิดน้ำเป็นปุ๋ยที่เร่งการเจริญเติบโต ทั้งราก ลำต้น และใบได้รวดเร็ว ทำให้พืชขยายราก แตกกอได้มาก ลำต้นใหญ่ สูงเร็ว และสมบูรณ์ พร้อมกับสร้างคลอโรฟิลล์ เร่งให้ใบเขียว ใบใหญ่ สะสมอาหารได้เร็วขึ้น เหมาะสำหรับพืชที่ปลูกใหม่ นำไปใช้แทนปุ๋ยยูเรียสูตร 4600 ได้เลย สะดวก รวดเร็ว ทางด่วน ทางลัด และเห็นผลไวที่สุด ขอเปิดตัวปุ๋ยยูเรียสูตร 2600 สำหรับพี่น้องเกษตรกร และผู้ที่ปลูกพืชทุกชนิด นำไปใช้สะดวก ประหยัด รวดเร็ว 1 ขวดใช้ได้ 10 ไร่ เทียบเท่าปุ๋ยเม็ด 10 กระสอบ นวัตกรรมปุ๋ยยูเรียน้ำจะทำให้ท่านประหยัดได้ถึง 10 เท่า ทำให้เกิดกำไรจากการลงทุน ราคาเพียง 950 บาท โปรโมชั่นเปิดตัวพิเศษซื้อ 2 แถม 1 ไม่มีอีกแล้ว เกษตรกรท่านใดสนใจ ต้องการลดต้นทุน สั่งซื้อได้แล้ววันนี้